สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้ก็พามาทำข้าวผัดนะคะ อันนี้น้องปูก็รวนไข่ไปแล้วค่ะ อันนี้ไข่นะคะ รวนไข่ ทำกับข้าวรอเด็กๆค่ะ จะเป็นข้าวผัดนะคะ ทุกคนจะข้าวผัดค่ะ พอเด็กๆไปเตะบอลกันอยู่ค่ะ กลับมาก็จะได้กินเลย ก็จะเอาหมู ไปผัดค่ะ ทำเป็นข้าวผัด ใช้เวลาผัดแป๊บนึงนะคะ เมื่อหมูสุกแล้วนะคะน้องปูก็จะใส่แครอทค่ะทุกคนค่ะ ใส่แครอทเข้าไปหน่อยจะได้มีสีสันที่น่ากินจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะทุกคน อันนี้น้องปูก็จะใส่ข้าวไปเลยนะคะทุกคนจ๋า แต่น้องปูจะกินเป็นข้าวกล้องอะค่ะ แต่ไม่รู้มันจะผัดออกมาแล้วมันจะเข้ากันไหมคะทุกคนจ๋า อ่า เดี๋ยวน้องปูใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ไข่ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงกันนะคะ น้องปูก็จะใส่ผงนัวค่ะ แล้วก็ซอส เท่านั้นค่ะ น้องปูไม่ได้ใส่ ถ้าทำข้าวผัดน้องปูไม่ได้ใส่อะไรเยอะค่ะ ก็จะใส่ซอสกับชูรสเท่านั้นค่ะ ก็อร่อยแล้ว เด็กๆกลับมาจาก ฟุตบอลนะคะ เด็กตอนนี้เด็กไปเตะฟุตบอลอยู่ กลับมาก็ได้กินเลย จะได้ไม่เหนื่อยค่ะ แม่พร้อมทำให้กับเด็กๆ เดี๋ยวน้องปูใช้เวลาผัดแป๊บนึง อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน ข้าวผัดรวมมิตรของน้องปู น่ากินไหมคะ แวะมากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ